สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง วันที่ 12 กันยายน 68 ครับ เอาคลิปนี้ครับ หลายท่านก็สอบถามมาครับผม บ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อ ส.อุบล หรือว่าแม่ความหวังหมู่บ้าน หรือว่าแม่บ้านเข้าเด้อครับผม ครับ แจ้งข่าวก่อนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เก้ามาเชียร์ก็โทรไปหาแม่อยู่ครับผม เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว แต่ว่าเพิ่นขอเสี่ยงเบิ่งก่อนเด้อครับผม ขอเสี่ยงเบิ่งก่อนครับ จริงๆ งวดว่างหั้นครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าฝันแม่นอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ที่การตีเลขครับพี่น้อง เพิ่นฝันว่าช้างมาหาสามตัว เพิ่นไปจูงมาตัวหนึ่งครับผม ครับ ถ้าพี่น้องเอฟซีจำได้เด้อครับผม ครับ เอา คอยติดตามกันครับพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวเลขของแม่บ้านเข้า หรือว่าแม่ความหวังหมู่บ้านเด้อครับผม ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อ ส.อุบลครับผม พ่อ ส.อุบลครับ เพิ่นก็มีแนวทางเลขเด่นบนครับ แม่นๆ แล้วก็เลขเด่นล่างครับผม 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วยครับ ถือว่าว่างหั้นเลขล่างเพิ่นขึ้นบนเด้อครับผม ขึ้นบนไปที่ 56 เลยครับพี่น้องเนาะครับ เอาช่วงนี้ก็เสียงอาจสิเป็นแหบๆ แน่เด้อครับผม เพราะว่าบ่สำบายครับพี่น้องเนาะ เป็นไข้เป็นหวัดครับ น้ำเชียร์จะหนักกว่าเก้ามาเชียร์อยู่ แต่ว่าเก้ามาเชียร์ติดจากน้ำเชียร์เด้อครับผม ครับ น้ำเชียร์เป็นก่อนครับ เอา ก็ต้องขอขอบพระคุณเด้อครับพี่น้องเอฟซีที่เป็นกำลังแรงใจคอมเมนต์ครับผม ซื้อยา ให้ไปซื้อยาตัวนั้นตัวนี้มาสิครับผม น้ำเชียร์ก็ฝากคอมเมนต์ ขอบพระคุณครับผม ครับ น้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอฟซี เอาครับพี่น้องครับผม คลิปนี้มาแจ้งข่าวเลขแม่ความหวังหมู่บ้านครับผม รวมไปถึงเลขเด่นพ่อ ส.อุบลครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อ ส.อุบล เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นี่เด้อครับผม ครับ แนวทางตัวเลขครับลงไปสุดยอดเด้อครับผม เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นเลขฝัน เลขคำนวณครับพี่น้อง ก็ติดไว้ครับ กับแนวทางที่เก้ามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องเอฟซี ถือว่าคัดกรองมาแล้วเด้อครับผม คัดกรองแล้วครับ เอา เพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขพ่อ ส.อุบล ทั้งเด่นบนและเลขล่างกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะ เลขล่างพ่อ ส.อุบล ว่างหั้นขึ้นบนเด้อครับผม ว่างหั้นขึ้นบน 56 ตรงๆ เลยครับ เลขล่างเพิ่นหลุดไปบนครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีเลขเด่นบนต่างหากนะครับผม เด่นบนต่างหากครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาคลิปนี้มาเบิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม ครับ มาที่เลขล่างก่อนก็ได้ครับผม เลขล่างเพิ่นก็ถือว่าเดินดีได้อครับผมพี่น้องเนาะ เลขล่างพ่อ ส.อุบลครับ งวดนี้ 10 ล่าง จริงๆ จะเป็น 9 อีกตัวหนึ่งครับผม ก็ 9391 ครับผม ครับ 10 ล่าง 931 เด้อครับพี่น้องเนาะ เด่นไปที่ 9 กับ 1 หน่วยล่าง 3 2 1 เน้นไปที่ 2 ครับผม สองตัวล่าง 93 92 91 33 32 31 12 และ 11 ครับผม ครับ ถ้าเน้นตามที่พ่อขีดมาไว้ก็สิเป็น 92 12 เด้อครับพี่น้อง สองคู่ครับ เน้นหลัก 10 9 กับ 1 เน้นหลักหน่วย 2 ตัวเดียวครับผม พ่อ ส. อุบลครับผม แล้วก็มีเลขล่างนำครับพี่น้องเนาะ เอาเลขบนบัดนี้ครับ เลขเด่นบนครับ เด่นบนตะกี้สุดยอดเลยครับผม เลขเพิ่นนี่กอดข้อกันดีครับ งวดนี้ก็ถือว่ากอดข้อกัน แล้วไปชนเลขล่างนำเด้อครับผม คือ 91 ครับ เอามาเบิ่งชุดรวมครับพี่น้องเนาะ เด่นบนพ่อ ส. อุบล 7901 ครับผม 7901 ชุดสองตัวบน 79 70 71 90 91 01 ครับผม ครับ เลขพ่อ ส. อุบลเด้อครับพี่น้องครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ ระวังขึ้นบนไหมครับพี่น้องเนาะ หรือว่าพี่น้องซี่คิดว่าเลขล่างเพิ่นคือแล้วครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เล่นล่างเลย ส่วนเลขบนนี่ก็หกคู่นี่ครับพี่น้อง พ่อ ส. อุบลครับ แจ้งข่าวแม่ความหวังหมู่บ้านได้อครับผม 9มาเชียร์ก็โทรไปหาเพิ่นมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นฝันแล้ว แต่ว่าเพิ่นขอเสี่ยงเบิ่งก่อนครับผม อีกจักมื้อสองมื้อเด้อครับพี่น้อง ครับ ว่าหันกะ 57 ครับพี่น้องเนาะ เลขออก 56 อันนี้เป็นเลขเห็นอยู่แขนปู่เด้อครับผม ส่วนเลขฝันอีกตัวหนึ่งเพิ่นก็คือ 753 แต้มเดียวครับพี่น้องเนาะ 753 เกือบได้โต๊ดแล้วครับผม เอาจะค่อยมาตามกันต่อครับผม ครับ เลขแม่ความหวังหมู่บ้านครับ คลิปนี้เลขพ่อ ส. อุบลครับผม ทั้งบนทั้งล่าง แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางเลขของพ่อส.อุบลครับ มีตัวมักบ่ครับพี่น้องมีตัวมักบ่ครับ ก็มาแชร์กับมีเลขในใจอยู่เด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็น91 90จังซี่ครับพี่น้องเนาะหรือว่า พี่น้อง FC จำได้บ่ครับผมไป คำชะโนดครับผมได้บัตรคิวมาก็คือ261ครับผม261แล้วก็262ครับผมครับก็มาแชร์ไปซื้อไว้ก็คือ262 261แล้วก็บ่ลืมที่จะเอาเลขหน้ากับเลขหลังด้วยครับผม12ครับผม12ก็มีได้ครับพี่น้องอยู่ในเลขล่างของพ่อส.อุบลครับ เลขสีบ่งามเลยครับผมครับแต่ว่าก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ครับผมเก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้องครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมรักษาสุขภาพนำเดินทางไปไสกะขอให้นะระมัดระวังเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น ถนนที่มีน้ำครับพี่น้องเนาะน้ำขังอยู่ถ้าขี่ฟ้าไปแห้งอาจจะ ทรงตัวรถบ่อยู่เด้อครับผมครับระมัดระวังเอาแล้วก็ ถนนบางจุดกะ มีการผุพังครับผมกะใส่ความระมัดระวังเอาครับ เอา ถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับกับแนวทางตัวเลขที่ได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับเป็นโชคเป็นลาภตรงกับกองฉลากเด้อครับผม16 กันยายน 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พี่น้องครับผมถ่ายคลิปครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิง หมักทั่วครับผมหมักทั่วงามๆครับมาเอาหมักทั่วไปตำเด้อครับพี่น้องครับ หมักทั่วไปตำเรื่อยอยู่ครับผมครับเก็บกิน กับป่นน้ำ เอาอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับผม ความสวยความงามครับพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่ม หรือว่าครีมกันแดดครับผมเซรั่มผิวครับ น้ำเชี่ยกะ มีแนวความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมครับตามเบอร์โทรเด้อครับพี่น้องสนใจครับ จะเห็นพบการเปลี่ยนแปลงเลยครับพี่น้องเนาะครับ เบอร์โทรก็คือ 0984740683 ครับผมหรือว่าจะเพิ่มเพื่อนทางไลน์นี่เด้อครับผม ครับ ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับก็มาเชื่อ ใส่เราถือได้อครับผมครับ บ่ว่าจะเป็นสบู่หรือว่าเซรั่มครับพี่น้องเนาะครับใส่เรา หน้าเปลี่ยนแปลงครับผมครับไปในทางที่ดี เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับ